ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot underscore min ห้าหกเก้า กันนะคะทุกคน วันนี้ค่ะ แม่หมอจะใช้ไพ่คู่บุญนะคะ ในในการทำนายดวงแบบ random clip นะคะทุกคนให้กับพวกคุณกันกับสถานการณ์ที่คุณอาจจะเจอในช่วงนี้นะคะทุกคน ให้ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ใบแรกค่ะทุกคน บริวารหนุนดวงนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับบริวารหรือว่ามีปัญหากับคนในบ้านนะคะ เร็วๆนี้คิดว่าปัญหาบางอย่างมันจะลงตัวเนาะ คุณกับบริวารของคุณญาติพี่น้องของคุณจะหันหน้าไปทางทิศทางเดียวกันค่ะ จากเมื่อก่อนอาจจะเคยขัดแย้งกันบ้าง อาจจะมีแบบ ไม่ค่อยลงรอยกันบ้างนะคะ แต่เร็วๆนี้มันจะลงรอยกันนะคะทุกคน ใครที่ทำงานเป็นองค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่เคยกระท่อนกระแท่นเร็วๆนี้มันจะมีการปรับจูนกันลงตัวมากขึ้นนะคะ เห็นไหม มองการไกลค่ะ คันธนูคันศรชี้ไปในทิศทางเดียวนะคะ ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณจะไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งนั้นมักที่จะเกิดขึ้นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะคะ เวลาคุณจะทำอะไรคุณมักที่จะวางแผนนะคะ แล้วก็วาง วางแผน A แผน B แผน C ไว้เสมอๆ เผื่อมัน ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะ เป็นคนคนหนึ่งที่มี ทักษะในเรื่องของการวางแผนที่ดี แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท นะคะทุกคน ใบต่อไปค่ะ ผู้มีอำนาจ บางคนอาจจะทำงานในสายงานของข้าราชการนะคะ บางคนอาจ อาจ อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ เป็นที่นับหน้าถือตามากขึ้น ดูมี คุณมีดู คุณดูมีอำนาจบารมีมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นที่นับถือของบุคคลทั่วไปนะคะ บางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็น เอ่อ นายอำเภออะไรอย่างงี้ก็ได้ กำเนิดค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรเนาะ เร็วๆนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ ที่มันเกิดขึ้นด้วยความตั้งใจของคุณนะคะ หรือว่าใน ในแง่ของครอบครัว ใครที่อยากมีสมาชิกใหม่ คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะได้สมาชิกใหม่เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะมีเบบีน้อยเกิดขึ้นมานะคะ ถ้าพูดในแง่ของการ การงานก็เหมือนว่าคุณจะเจอ partner ที่ดีค่ะทุกคน เพื่อที่จะให้กำเนิดงานชิ้นเนี้ยออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ลงตัวนะคะ ใบถัดไป พระจันทร์ บางคนอาจจะทำงานในสายงานของงานบันเทิงก็ได้นะ เกี่ยวกับงานดนตรี งานที่ต้องใช้หน้าตา งานที่ต้องออกหน้าสื่อโซเชียลที่ ต้องมีการแสดงออกทางใดทางหนึ่งนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ บางคนเป็นคนที่มีผิวออกขาว แล้วก็ตัวเล็ก ร่าง ร่างบางนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ เวลาคุณแต่งหน้าทุกคน หรือว่าเวลาคุณแต่งตัวอะไรเงี้ย คุณจะเรียกได้ว่าแต่งขึ้นน่ะทุกคน ยิ่งแต่งยิ่งสวยประมาณนั้นนะคะ ผลบุญนำพานะคะ อันนี้เป็นพระออกธุดงค์นะนะคะ แล้วก็มีข้าวสารอาหารอยู่ในบาตรเต็มเลยนะคะ บางคนช่วงนี้อาจจะถึงเวลาที่คุณจะตื่นรู้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความเป็นสัจธรรมอะไรบางอย่าง ทำให้คุณได้ตื่นรู้ถึงความจริงของโลกใบนี้ มีเกิดแก่เจ็บตาย หรือว่ามีพบก็ต้องมีพราก อะไรเงี้ยนะคะ บางคนช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการแบบอยากปลีกวิเวก อยากอยู่คนเดียว อยากปฏิบัติธรรม บางคนช่วงนี้คุณอาจจะเดินจงกรม หรือว่าทำสมาธิในรูปแบบต่างๆที่คุณถนัดก็ได้นะคะ บางทีช่วงนี้ผลบุญของคุณอาจจะนำพาคุณไปเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี บางคนผลบุญอาจจะนำพาคุณไปเจอในสถานที่ทำงานใหม่ๆที่ดี บางคนอาจจะเจอกับ เอ่อ กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ก็ได้นะคะทุกคน ใบถัดไปนะคะ โว กระทันหันนะคะทุกคน ให้ระวังในเรื่องที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นช่วงนี้เรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นในบ้านเราเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน ในเรื่องของแผ่นดินทรุดนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ น้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเยอะกว่าทุกๆปีอะไรเงี้ยค่ะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วให้มีสติทุกครั้งเวลาที่เกิดอะไรบางอย่างขึ้น มันจะแบบมาที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วบางทีคุณอาจจะเกิดความรู้สึกตกใจ หรือว่าช็อกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เนาะบางคนอาจต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านของคน บางคนต้องระวังในเรื่องของการลื่นล้ม ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านก็ต้องดูแลท่านให้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะทุกคน แบบข้าว ข้าวของแตกหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ใบถัดไปนะคะทุกคน คู่สร้างคู่สม ใครสำหรับใครที่โสดอยู่ คนที่โสดอยู่นะคะทุกคนบางทีมีสิทธิ์ที่คุณจะเจอกับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตากับเขาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครที่คุยกับใครสักคนหนึ่งผ่านแอปอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่ว่าคุณกับเขาอาจจะเข้ากัน เข้ากันได้ดีใน ในเรื่องของนิสัยใจคอหรือว่าในทัศนคติอะไรบางอย่างเนาะ หรือว่าในเรื่องของการงานเนี่ย คุณอาจจะเจอกับ partner ที่ต่างกัน แต่ว่าเวลาคุณมาเข้ากันแล้วเนี่ย มันทำให้งานมันไปได้ด้วยดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะทุกคน บางคนอาจจะเจอเนื้อคู่แบบ ผ่านออนไลน์ที่คุณไม่ไม่คิดว่าคุณจะเจออะไรเงี้ย แต่คุณก็เจอ คนที่ใช่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ นะคะ ใบถัดมาค่ะชัยชนะ หมายเลขสี่สิบสี่ ใครที่มีการประกวดงานแข่งขันหรือว่าการชิงทุนอะไรบางอย่างนะ มีสิทธิ์ที่พวกคุณจะได้นะคะทุกคน หรือว่าใครบางคนที่อยากสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้ว่าตำแหน่งนั้นอาจจะเป็นของคุณนะคะ นี่เห็นไหมได้มาด้วยสติปัญญา ได้มาด้วยความรอบรู้ ได้มาด้วย เอ่อ ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถสูงเช่นเดียวกันนะคะ คุณมีความมั่นคงใน ในชีวิตแล้วในระดับหนึ่งนะ นะคะทุกคน ใบสุดท้ายนะคะ อันนี้คำว่าหาประสบการณ์นะคะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะทุกคน ใครที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ หรือว่าใครที่ ยังไม่ยังหางานทำไม่ได้นะคะ เร็วๆนี้มันอาจจะมีลู่ทางในด้านของการการงานนะคะ เข้ามาหาคุณนะ เพื่อให้ตัวคุณเองได้หาประสบการณ์ หลายๆด้านใน บางบางทีคุณอาจจะไม่ถนัด แต่ว่าคุณลองไปเรียนรู้ ลองไปทำความเข้าใจ ลองเอาตัวเองไปอยู่กับงานนั้นๆ ว่า เอ๊ะ มันเหมาะกับเราไหม หรือว่าบางทีเราอาจจะคิดว่ามันไม่เหมาะ แต่พอเราเข้าไปทำแล้วมันอาจจะเหมาะกับเราก็ได้ ทุกอย่างมันต้องหาเป็นประสบการณ์ไว้นะคะทุกคน บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับ สัตว์ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นสัตวแพทย์นะคะ เป็น คนเพาะสัตว์เพื่อทำการ เลี้ยง เพื่อส่งต่อให้กับคนที่เขาต้องการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนที่ทำงานกับพื้นป่า ทำงานกับธรรมชาตินะคะ บางคนอาจจะทำงานในกรมอุทยานก็ได้นะคะ เป็นคนคนหนึ่งที่ มีความอ่อนไหวสูง แล้วก็มีมีความนิ่งสงบใน การใช้ชีวิต เป็นคนที่ค่อนข้างสันโดษนะทุกคนนะ สำหรับคนที่มาเจอ Random คลิปนี้ บางคนเป็นคนที่ค่อนข้างสันโดษ แล้วก็ เป็นคนที่มีความสามารถด้วยนะคะ แล้วก็ มีเสน่ห์ด้วย แต่ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน ไม่ทันคาดคิดนะคะ การร่วมมือกันระหว่างคนรอบข้างของคุณกับตัวคุณเนี่ย มันกำลังจะไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายที่คุณวางไว้ให้คุณเริ่มวางแผนไว้ได้เลย โปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณอยากทำนะคะ ให้คุณเริ่มวางแผนได้เลย แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ทุกคนที่สนใจการดูดวงส่วนตัวเนาะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคนแม่หมอยินดีมากๆเลย คลิปนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย